สงกรานต์แมทยิ้มหวานเที่ยวเชียงดาว ชาวเน็ตไม่ยอมซัดกลับด้วยภาพนี้ ยังดราม่าไม่จบสำหรับเรื่องราวของแอฟ ทักษอร สงกรานต์ เตชะณรงค์ และแมท ภีรนีย์ หลังสงกรานต์และแอฟได้จดทะเบียนหย่าร้างกันไป พร้อมๆกับที่ฝ่ายชายนั้นได้เปิดตัวคบหาดูใจครั้งใหม่กับสาวแมท ภีรนีย์ ท่ามกลางกระแสดราม่าจากคนทั่วประเทศแบบสนั่นหวั่นไหวไม่มีหยุดพัก ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันไปเที่ยวพักผ่อนที่เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และทำตามคำสัญญาที่สาวแมทเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าอยากได้รูปคู่ให้มาขอถ่าย ยินดีให้ถ่ายเสมอ ด้วยการฉีกยิ้มหวานเซลฟี่กับชาวเน็ตที่ใจกล้ามาขอถ่ายรูป ในขณะที่ความคืบหน้าในโลกออนไลน์ ก็ยังคงเดินหน้าดราม่าอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด ชาวเน็ตลูกเพจดังก็ได้แชร์ภาพคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ ขณะสวมเสื้อที่สกรีนชื่อ เรารักทักษอรที่หน้าอกไว้ใต้ภาพของแมทและสงกรานต์ พร้อมแสดงความคิดเห็นด้วยว่า ไม่ต้องบอกก็รู้นะ คุณปู่ทีมใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ